ยา PrEP คือยากินป้องกันก่อนสัมผัสเชื้อ ถ้าคิดว่ามีความเสี่ยงนะครับ พบหมอรับประทานเลยอย่าลืมเจาะเลือดก่อนนะครับ รับประทานแบบทุกวันดีที่สุด ถ้าเกิดเสี่ยงน้อยๆ อาจจะกินเป็น PrEP on demand ปัจจุบันก็เริ่มมี PrEP แบบฉีดเข้ามาแล้วครับ ทุก สอง เดือน สามารถใช้ได้เช่นกันแต่ราคาแพงกว่า เมื่อใช้ PrEP แล้วอย่าลืมพร้อมการใส่ถุงยางอนามัยเสมอ เพราะเชื้ออื่นก็อาจจะติดได้ท็อปฮิตปัจจุบันเลยนะครับคือซิฟิลิสครับกำลังมาแรงเลย หมอเนี่ยเจอประจำแทบทุกวันเลยนะครับกับการรักษาซิฟิลิส ถ้าเกิดท่านที่ป้องกันแล้ว แต่บังเอิญถุงแตกต่างๆ อย่าลืมมารับยา PEP ยาป้องกัน เอช ไอ วี หลังสัมผัสเชื้อ ก็มาพบหมอภายในก่อน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง สามารถป้องกันได้ ปัจจุบันเรามี Doxy PEP ด้วยนะครับในการป้องกันเชื้อแบคทีเรีย เช่นคลาไมเดีย แล้วก็เชื้อซิฟิลิสครับ ยา PrEP ดีมากจริงๆนะครับ ประสิทธิภาพป้องกัน เอช ไอ วี ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ถ้าทานทุกวัน แล้วก็ตามพี่หมออยากให้ใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งครับ ถึงแม้จะ on PrEP ด้วยความหวังดีที่สุดจากพี่หมอเอครับ